ชม ให้กำลังใจ ทางอาตมาภาพ เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน นี่ก็คือความรักเป็นสายใยรัก นะ เหมือนกับการที่เรานั้นนะอย่างที่เราเคยพูดว่า ถ้าเราอยากได้ เราก็ต้องให้เขาก่อน เขาถึงจะตอบกลับมาคืนกับเรา ถ้าเขาคิดได้วันไหนเขาก็จะกลับมาหาเราอยู่ นั่นแหละ บางทีนะคุณโยม เขานึกไม่ได้หรอกคนที่เรา บางครั้ง เราเนี่ยเหมือนกับคนที่เราเคยพูดว่า คนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มี เราทำให้กับคนที่รักเรา เพียงเล็กน้อย เขากลับคืนมาเรา มากมายมหาศาล แต่ถ้าเราทำให้กับคนที่เกลียดเราเนี่ยมากเพียงไร เขาก็ยังไม่เห็นคุณงามความดีของเราเหมือนเดิม นะนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้ว บุคคลมีสองประเภทอย่างที่เราพูด มีเพียงแค่นั้นแหละ นี่แหละ คือเป็นลักษณะ ของมนุษย์ทั่วไป ย่อมมี โลภะ โทสะ โมหะเป็นของธรรมดา ที่เราอยากจะนั่งวิปัสสนากรรมฐาน บางทีเราอยากไปนั่งอยู่ตรงฌาปนสถาน นั่งแล้วก็ มันทำให้จิตใจของเรานั้นสบาย เพียงชั่วขณะเท่านั้นเอง เพียงชั่วขณะนะคุณโยม เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรานั้นจะระงับมูลเหตุได้ ผลที่จะตามมานะคือจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับการที่เราระงับ เราไม่สามารถที่จะละได้ ถ้าละคือเรารู้บรรลุนิพพานเลย คือบรรลุนิพพานในที่นี้หมายถึงว่า รู้แจ้งเห็นจริงใน สัจธรรม รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมของชีวิต ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะเกิดแก่เจ็บตายทุกขังอนิจจังอนัตตาเป็นกฎไตรลักษณ์สามแล้วก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นกฎของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่เราเนี่ย นะ เรามีบ้านหลังที่หนึ่งบ้านหลังที่สองบ้านหลังที่หนึ่งเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องการทำวัดแล้วก็หลักธรรมแล้วก็ บุญประเพณี แล้วก็ต่อไปบ้านหลังที่สองเราผ่านแล้ว ถ้าบ้านหลังที่สองเราผ่าน หลังที่สองจะเกี่ยวกับเรื่อง ท่องเที่ยว วัด แล้วก็ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็เรื่องสิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ บ้านหลังที่สองจะทำเกี่ยวกับเรื่องนั้น เพื่อจะไม่ให้สับสน ต่อตัวเราเอง นะในส่วนนี้ นะ นี่แหละ ทั้งหมดทั้งมวล จะเป็นลักษณะนี้ ที่เราได้ทำขึ้นเพื่อ เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวสำรอง คนเรานั้นน่ะคุณโยมเข้าใจไหมว่า ไม่มีใครหรอกไม่เคยทำผิดพลาด เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องรู้ว่าเราเนี่ยยังโง่เขลา เราเนี่ยยังโง่อยู่ความรู้แค่ห่างอีก ยังต้องศึกษาไปเรื่อยๆเราไม่ใช่คนฉลาด ถ้าคนฉลาดนั้น นะคุณโยมจะไม่ ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องโลภะโทสะโมหะส่วนนี้เลย จะตัดส่วนสามส่วนนี้ได้ทั้งหมดเลย คือไม่ต้องการสิ่งไหนแล้ว ไม่ต้องการสิ่งไหนแล้ว คือทำอยู่ตรงส่วนของตัว ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใคร คือเป็นลักษณะที่เนคขมมะ เป็นบารมีของพระพุทธเจ้าในส่วนนี้บารมีสามสิบทัศบารมีสามสิบทัศเนี่ยตัวนี้ เนคขมมะแปลว่าอะไร การวางตัววางเฉย วางเฉยกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสภาวะ ของโลก โลกทั้งหมดทั้งมวลในสภาวะของโลกเกิดอะไรขึ้น มีฤดูใช่ไหมฤดูอันดับแรกมีฤดูก่อน ฤดูไม่ต้องไล่ให้ฟังนะว่าฤดูอะไรบ้างแค่นั้นแหละ อย่างที่สองก็คือเรื่องสภาวะของบุคคล ของสิงสาราสัตว์ ทุกชนิดนั่นแหละ ถ้าเราเข้าใจในส่วนสภาวะนี้เราทำตัววางเฉยว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราอยากพ้นทุกข์เราไม่อยากจะมีทุกข์ไม่ต้องไปยึดติด เราบอกแค่นี้แหละเราสอนทุกวันเราพูดทุกวัน ถ้ายึดติด มีแต่ความทุกข์ แค่นั้นเอง สำหรับวันนี้เรา เนาะก็สมควร